ม
เรื่อง ละครสั้นมาแล้ว ลูกตื่น
ครับอะไรครับ
อาบน้ำ
เฮ้ยลืมไปวันนี้ไปโรงเรียนเลย แม่อาบน้ำให้หนูหน่อยเว้ย เสร็จแล้วแม่ ไปไปไป ไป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 
อะลูกได้แล้ว อุ้ยลูกแปดโมงแล้ว
ชุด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  หาสายแล้วเหรอแม่
ใช่แปดโมงครึ่งแล้ว
แล้วแม่แม่ทำข้าวให้หนูแม่ทำข้าวให้หนู
ทำคือทำให้แล้ว
กินกินแม่แม่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้ได้ลูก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 เดี๋ยวแม่ ไปส่ง
ครับ แม่ไปแม่แม่แม่นั่นแหละแม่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 ขึ้นขึ้นสูงสูง นั่นแหละแม่แม่แม่ใกล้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 เมืองพริกแม่ใกล้เมืองเมืองพริก แม่ขับไปไหนเนี่ย ขึ้นนั่นแหละแม่น่ะขึ้นแหละอ่ะใกล้ใกล้เมืองพริกอ่ะตรงอีกแม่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 ให้หนูขับเถอะแม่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 
นี่ลูกลูกลูก
น่ะแม่ถอยหลังนั่นแหละเจอแล้ว
โอเค
แม่เกินเกินไปแล้ว ถึงโรงเรียนเข้าทางนี้บ๊ายบายครับแม่
จ้าบ๊ายบาย
โอ้ยครูเมื่อไหรจะมาเป็นกิ้งกือดีกว่าอาชืบอาชืบอาชูบอาชาอาชืบปะตูปะอาอาชืบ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 เอ้ยใครตั้งอะไรวะ ใครตั้งอะไร
แม่
โอ้สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้าโอ้ย
สวัสดีครับคุณครู
วันนี้จะมาสอนเรื่องภาษาไทยกันนะจ๊ะ
โอเคครับตัดตอน
นักเรียน
ขอบ
แล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณจ้า
แม่ทำไมแม่ต้องเดินเอามือแบบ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 เหมือนผู้หญิงเลยไปแม่แม่โอ้ยแม่ อ้าวแม่แม่ไปเลยหนู ว้าไปหา
ได้จ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่ตกจ้ะแม่ตกโอ้ยโอ้ย
แม่หนูขับเองหนูขอลองขับเออ นั่นแหละแม่ ไป นี่แหละนี่แหละนี่แหละ โอ้ยแม่กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ยโอ้ยบ้านเราอยู่ไหนลูกโอ๊ยไปลูกไป
โอ้ยแม่กลับมาถึงต้องกินไม่ต้องกินข้าวเหรอ
ไม่กลับมาไปต้องกินข้าวแล้วลูก เดี๋ยวแม่วางรถบินก่อน ไปลูก
แม่กินข้าวไม่ทำข้าวให้หนูกินเลย
มาลูกเสร็จแล้ว
กินกินแม่ไม่กินเหรอ
อืมไม่ไม่กินลูก
กินเสร็จแล้วไปอาบน้ำก่อน อาบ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  เสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดแม่หายแล้วเนี่ย เปลี่ยน ชุดชีท โอ้ยแต่งแต่งชุดนอนเสร็จแล้วแม่อยู่ไหนอะ แม่ครับอยู่ไหนครับ
อ๋อ ตอนนี้กำลังล่องแพอยู่ลูก
ไม่ให้ไปครับ
เฮ้ย โตสาแม่จะไปหาผู้บ่าวชิวๆแม่ไปต่อดีกว่า
แม่ครับหนูบอกแล้วให้มานอนครับ
วันนี้ลูกดูแลตัวเองนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แม่อะไม่รักแม่แล้ว
อะไรอีก
แม่ต้องพาหนูไปด้วยสิ
ไม่ได้แม่จะไปคนเดียว
แม่แม่ต้องนอนก่อนหนูจะให้ไป หนูก็ไม่ให้ไปอยู่ดีอะ
แม่ทนไม่ไหวแล้ว ถ้าแม่ไม่ให้ไปแต่แม่จะพยายามไป
แม่ แม่ไม่ให้ไปงั้นหนูไปเองก็ได้ เอาเอง เองอยู่ไหน
ว้า วันนี้เดี๋ยวแม่จะพาไปล่องเรือนะ ตอนกลางคืนเนี่ย
โอเคครับทำไมแม่ไม่บอกตั้งแต่แรกเรา
เอาก็แม่ขี้เกียจอ่ะ เดี๋ยวลูก
ไปแม่
ทางด้วยแม่ ปะ
เอ้า อ๋อแม่แม่หมด
ไปลูกปะ
โอ้ แม่ไม่มีดาวเลยสักดวง
ใช่ลูก เดี๋ยว
อันนี้ตอนแม่อันนั้นลูกหลับ
โอ้ยเอ้ยลูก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 
อ้าอะไรแม่อะไรแม่แม่
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
แม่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 ขับจนหนูหลับเลย
ชิบหายแล้วโอ้ย
โอ้แม่ที่ไหนเนี่ยโอ้แม่กลับบ้านกันเถอะ
ไปกลับบ้านกันลูก
แม่ขับโคตรเร็วเลยแม่เกาะแก้วแม่เกาะแก้วแม่ไปไหนนั่นแหละแม่จะถึงนั่นแหละนั่นเดี๋ยวโอ้ยแม่แม่ไปไหนอะเกาะแก้วทางนู้นแม่แม่ทางนู้นทางนู้นแม่แม่ถึงแล้วแม่แม่ขับยากจริงๆ
ไปลูกไป
โอ้แม่กว่าจะจอดได้แล้วเองไม่บอกก่อนจบเหรอ
แล้วแม่เป็นลมแดดตาย
เองอันนี้ปิดคลิปยัง
อันนี้แม่เป็นลมแดดตาย
แล้วปิดคลิปยัง
อันนี้กัน
แม่แม่เป็นอะไรแม่แม่ไปแล้วว่าไปหาได้แม่หนีหนูแบบนี้ใช่ไหมโอนอยู่ไหนอะ